1 เมษายนช่วงของการคัดเลือกหรือเกณฑ์ทหารเริ่มต้นขึ้นแล้วในวันนี้และจะต่อเนื่องไปถึง 12 เมษายนทางนี้เพื่อตอกย้ำความมั่นใจว่าชีวิตทหารเกณฑ์ในปัจจุบันแตกต่างจากในอดีตวันนี้นายสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเดินทางไปตรวจเยี่ยมการคัดเลือกทหารที่ส.1,001 ทุ่งมหาเมฆ โดยนอกจากย้ำถึงสิทธิประโยชน์ต่างๆเช่นเงินเดือนเครื่องแต่งกายฟรีการได้รับโอกาสในการทำงานและการศึกษาต่อเนื่องแล้วนายสุทินยังย้ำการเข้ามาเป็นทหารและหากพบการลงโทษที่ไม่เป็นไปตามระเบียบหรือการใช้งานต่างๆที่ไม่สมควรตามที่ปรากฏเป็นข่าวก่อนหน้านี้ทหารสามารถร้องเรียนได้ผ่านช่องทางออนไลน์ที่จะมีการเปิดขึ้น
ระบบฝึกก็จะมีเข้มแข็งมีเบามีหนักแต่ว่านอกลู่นอกรอยที่ไปจะบังคับขู่เข็นทำร้ายเราเนี่ย มันมีน้อยมาก แต่ว่าที่เป็นข่าวก็คือมีคนจงใจไปทำให้เป็นข่าว และไอ้ก็จะมีจริง อาจจะมีบ้างจริงแต่ว่าเราก็ต่อไปนี้เราจะกวดขันอย่างเด็ดขาดกำชับไม่ให้มีการลงโทษนอกรูปแบบการลงโทษก็จะลงโทษตามระเบียบเท่านั้นถ้าเกินก็ไม่ได้ ต่อไปจะมีศูนย์ออนไลน์ให้พวกเราร้องทุกข์
หลังเปิดใจพูดคุยกับน้องๆที่มาคัดเลือกทหารเหมือนสวมวิญญาณสาริกาลิ้นทองเป็นแรงบันดาลใจให้น้องวิทรัตน์ราชอำนวยเจริญหรือน้องเป๊กตัดสินใจสมัครเข้าประจำการ2 ปีโดยเลือกเหล่าทหารเรือระบุอยากต่อยอดชีวิตหลังทหารเกณฑ์สมัครเข้าเป็นข้าราชการดุริยางค์กองทัพเรือ
ครับเพราะว่าสนใจในทหารเรืออะไรเงี้ยอยากเข้าไปเป็นดุริยางค์ทหารเรือก็เลยสมัครทหารเรือใช่ครับ
ไม่กลัวข่าวว่าก่อนหน้านี้มีข่าวโดยเฉพาะทลด้วยไปซักชั้นในคุณนายตรงนี้
ไม่กลัวครับเพราะรู้สึกว่าช่วงนี้มันน่าจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรไปเยอะแล้ว
ผลการตัดสินใจดังกล่าวทำให้น้องเป๊กเดินทางกลับก่อนคนอื่นๆเวลาประมาณ 9 นาฬิกาเศษแต่สำหรับบุคคลอื่นๆที่รอการคัดเลือกวันนี้ซึ่งมีทั้งหมด 61 คนต้องใช้เวลาต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงเวลา 7 นาฬิกาเศษจนถึงประมาณบ่าย 2จึงเข้าสู่กระบวนการจับใบดำใบแดงทั้งนี้เนื่องจากทุกขั้นตอนของการเกณฑ์ทหารต้องเป็นไปอย่างถูกต้องโปร่งใสเนื่องจากเอกสารที่จะได้รับจากการเกณฑ์ทหารและการคัดเลือกคือใบสดต่างๆจะถือเป็นเอกสารสำคัญของชายไทยทุกคนที่จะต้องใช้ไปตลอดชีวิต อย่างไรก็ตามวันนี้น้องเป๊กเป็นตัวอย่างหนึ่งของความสำเร็จของกองทัพที่ต้องการให้บุคคลสมัครเข้าเป็นทหารเกณฑ์แต่จะถึงจุดที่สมัครทั้งหมดและยกเลิกการเกณฑ์ทหารได้เมื่อไหร่นั้นเป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันต่อไปโดยมีองค์ประกอบสำคัญได้แก่แรงจูงใจสิทธิประโยชน์ความมั่นคงและความจำเป็นของบ้านเมืองที่ยังต้องมีทหารซึ่งทั้งหมดกระทรวงกลาโหมกองทัพประชาชนและฝ่ายต่างๆที่เกี่ยวข้องจะต้องหาจุดลงตัวให้เกิดขึ้น สุภสิทธิ์ศรีจันทร์เคนถ่ายภาพ suwit mingmol สำนักข่าวไทยอสมท รายงาน